สวัสดีครับ Bee Gun&Bomb ช่องคนรักปืน วันนี้นะผมมาอยู่ที่สนามยิงปืนของผมที่กำลังก่อสร้างเป็นสนามยิงปืนในร่มนะ ซึ่งถ้าสร้างเสร็จแล้วเนี่ยรูปแบบลักษณะอาคารก็จะเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งอันนี้ผมทำหลังคาโล่งให้ดูนะจริงๆเขาจะมีหลังคาปิด นะฮะ คือด้านฝั่งซ้ายมือที่ท่านเห็นเนี่ย นะครับคือฝั่งเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเดียวในภาพเลยที่มีโต๊ะสองตัวนะครับ อ่าตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่เอาไว้สำหรับยิงปืนลมหรือว่ายิงธนู ระยะของเขาเนี่ยก็คือ สิบห้า เมตรนะครับ จากหัวสุดมาท้ายสุดนะฮะ สำหรับการ ยิงปืนลมหรือยิงธนูที่ไม่ก่อให้เกิดเสียงที่ดังมากเป็นการรบกวนเพื่อนบ้านนะครับฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเป็นป่าแล้วก็มีบ่อน้ำนะฮะ อ่าก็ห่างไกลบ้าน ของคนอื่นพอสมควรนะครับอ่า โอเคส่วน ด้านขวาอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิด ให้ดู ตรงนี้นะอันนี้ผมยังทำไม่เสร็จ ตัวนี้นะครับด้านในสุดเนี่ยผมก็จะทำการก่อกำแพง เหมือนนี้เลยนะฮะนี่ก่อกำแพงแบบด้านในสุดนั่นเลย แล้วก็วางพวก ทรายพวกตัวที่มันหยุดกระสุนได้นะครับจากนั้นด้านหน้าเนี่ยผมก็จะกั้นนะครับเป็นประตูและกระจกลักษณะนี้ ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการยิงอ่ะไม่ต้องเข้าไปให้มองจากข้างนอกเข้าไปข้างในได้อย่างเดียวนะครับ แล้วก็จะมีม่านปิดนะฮะทั้งประตูและหน้าต่างนะครับก็คือหมายถึงว่าตอนเวลาที่เราต้องการยิงในสภาวะแสงน้อยนะครับแล้วก็แค่ปิดม่านแล้วเราก็จะฝึกด้วยไฟฉายอะไรยังไงก็ว่าไป ส่วนห้องอบรมอ่ะห้องอบรมผมจะเป็นนี้ นี่อ่ะขยายให้ดู อันนี้ครับคือออฟฟิศตู้คอนเทนเนอร์อันนี้ยังรกๆหน่อยนะ ห้องอบรมของผมนะก็จะมีห้องน้ำมีแอร์ นะห้องน้ำมีแอร์อันนี้มันก็ยังรกๆหน่อยครับเก็บของเก็บอะไร มีห้องน้ำมีแอร์นะครับสำหรับการใช้ฝึกอบรม ความกว้างก็คือสามเมตรนะครับความยาวหกเมตรรวมห้องน้ำด้วยนะ ซึ่งก็เพียงพอต่อการอบรมได้ประมาณสิบคนนะครับนั่งแบบไม่อึดอัดนะ แอร์เย็นๆอบรมแล้วก็มายิงในนี้นะครับ ตัวนี้นะครับผนังเนี่ยที่ผมใช้ผมเลือกเป็นแผ่นกำแพงนะฮะ แผ่นกำแพงหรือแผ่นรั้วจัมโบ้ของบีคอนนะครับซึ่งมีความหนาประมาณแปดมิลเป็นคอนกรีตอัดแรงมหาบาลัยนะครับ ผมทดสอบแล้วนะฮะ ยิงด้วยกระสุน เจ็ดจุดหกสอง นะครับไม่ทะลุ นะ ไม่ทะลุนะครับ อันนี้ครับคือยิงด้วยกระสุนขนาดต่างๆนะครับ อืม คือคือเราเราลองยิงดูแล้วมันไม่ทะลุ เราก็เลยเอาตัดสินใจเลือกตัวนี้มานะซึ่งโอเคยิงกระสุนที่เป็นอาวุธสงครามเนี่ยไม่ทะลุดังนั้นพวกปืนพกปืนลูกซองที่ผมจะอนุญาตให้ยิงในสนามเนี่ยไม่มีทางทะลุอย่างแน่นอนนะ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับมีความสูงนะครับสามเมตร ประมาณสามเมตรห้าสิบครับความสูงนะ กว้างนะครับสามเมตรห้าสิบเช็คเช่นเดียวกัน อืมเรื่องตอม่อนะครับ หลายคนกังวลเนาะเรื่องแผ่นดินไหวอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็วางแผนไว้ค่อนข้างดี ก็จริงๆอยู่ที่เราเป็นอาคารชั้นเดียวก็จริงนะ แต่เรื่องความมั่นคงแข็งแรงเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่ง เพราะอะไร เพราะว่า แผ่นรั้วตัวนี้นะครับมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมาก ถ้าหากเขาล้มขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายต่อผู้ที่อยู่ข้างในถูกไหมครับ ดังนั้นพวก footing นะครับตอหม้ออะไรเนี่ยมันจะมีขนาดใหญ่มากใช่ไหม ใหญ่มากเลยนะครับเนี่ย อันนี้เป็นเข็มกลุ่มนะครับ เข็มกลุ่มหมายถึงว่าการตอกเข็มหลายๆต้นลงไปในจุดเดียวกันอ่า ซึ่งเหล็กที่ตั้งไว้เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมีเหล็กมาเสริมนะครับ อีกอ่าสี่ห้า สี่ห้าอ่ายังไงเขาเรียกว่าอะไรนะเส้นหรือเปล่าหนึ่งสองสามสี่อ่า ห้าเป็นคานประมาณนี้แล้วก็ทำการหล่อเทปูน ความหนานะครับ จะเท่านี้เลย นะฮะเท่านี้เลยก็ประมาณสักยี่สิบมิลเห็นจะได้ เอ้ยแก้ไขยี่สิบเซนเห็นจะได้ นะครับ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบเซนนะเอางี้ดีกว่าเพราะฉะนั้น ป้องกันได้แน่นอนว่ากระสุนอาวุธสงครามก็ไม่ทะลุซึ่งผมก็ต้องพิจารณาดูก่อนว่าเสียงเนี่ยมันจะดังทะลุออกไปหรือเปล่าเพราะผมต้องทำเป็นห้องเก็บเสียงนะฮะ การที่นำแผ่นกำแพงพวกนี้มาวางเนี่ยเขาก็จะมีร่องของเขาอันนี้มันก็จะเกยนิดหน่อยนะเดี๋ยวเราก็ต้องมีการปรับนะครับหมายถึงว่า ทำเรียงให้มันเสมอโดยการใช้ ตอกสลักเข้าไปให้ให้มันอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับให้มันเรียบเหมือนฝั่งเนี้ยที่ทำไปแล้ว นะครับ ให้มันเรียบที่สุดจากนั้นเราถึงจะยิงซิลิโคนนะครับ ทั้งด้านนอกด้านในนะ รวมถึงด้านล่างด้วยนะฮะ ยิงซิลิโคนเพื่อลดการ เล็ดลอดของเสียงไปรบกวนคนข้างนอกอย่างที่เห็นนะครับบริเวณโดยรอบเนี่ยไม่มีบ้านคนเลย นะ โดยรอบไม่มีบ้านคนเลย นะครับผม ก็จะเป็นป่าแต่ว่าบ้านคนจริงๆก็อยู่ไม่ได้ไกลจากนี่นะ ห่างไปประมาณสัก ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบเมตรก็มีบ้านคนละนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นบ้านที่เขาขายที่ดินให้ผมซึ่งคุยกันแล้วว่าผมจะทำอะไรเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ อ่ะตรงนี้นะครับ stopper ตรงเนี้ยฝั่งที่เป็นสนามปืนลมอ่ะผมก็ใช้กำแพงแบบเดียวกันกับผนัง นะครับก็คือวัสดุเดียวกันนี่เองก็คือแผ่น กำแพงสำเร็จรูปเป็นรั้วจัมโบ้นะครับ นำมาเสียบไว้ นะครับก็คือ ธนูหรือปืนลม มาเหอะยิงไปล้านดอกก็ไม่ระคายนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ากัน เจ็ดจุดหกสอง ได้เนี่ย ปืนลมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะอ่า <coughs> อ่าต่อไปนะครับเดี๋ยวพามาดู ตอนนี้นะครับพื้นเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะเทคอนกรีตนะ เทคอนกรีตหมดเลยแล้วก็ขัดมันนะครับ จากนั้นด้านบนเนี่ยเท่าที่ผมวางแผนไว้ที่แรกว่าจะเอา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แผ่นกำแพงแผ่นพื้น แก้ไขนะ แผ่นพื้นสำเร็จรูป มาวาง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  แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้กระสุนเนี่ยทะลุออกไปข้ามหลังคาไปอะไรเงี้ย แต่พอพิจารณาเรื่องงบประมาณนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำหนักของโครงสร้างเนี่ย และอีกอย่างหนึ่งก็คงไม่มีใครขึ้นไปเดินข้างบน การทำอย่างเงี้ยมันก็เลยดูค่อนข้างจะสิ้นเปลืองเกินจำเป็นนะครับ ผมก็เลยยกเลิกโปรเจกต์นั้นไป ก็ว่าจะใช้หลังคาเมทัลชีทที่เป็น พี ยู โฟมนะครับหนาๆหน่อย มาวาง แล้วก็ทำฝ้ากั้นอีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็บนฝ้าเนี่ยเราก็จะมีระบบดูดอากาศนะครับ ส่วนด้านทางเข้าเนี่ยก็เหนือทางเข้าก็จะเป็นระบบ ดึงอากาศนะครับ ดูดอากาศเข้ามา แล้วก็ฝั่งนู้นก็ดูดอากาศจากในห้องออกไปประมาณนี้ เวลาที่เรายิงจะมีควันมีอะไรจากเขม่าจากดินปืนเนี่ยซึ่งเป็นสารตะกั่วอันตรายมากเลย เป็นมะเร็งปอดได้ง่าย นะครับ เวลาที่เรายิงไปเนี่ย มันจะได้ดูดออกไปข้างหน้าประมาณนี้ ที่แรกก็คิดครับว่าจะเป็นระบบเป้าแบบฝรั่งดีไหม ของฝรั่งเนี่ยเขาจะเป็นรอกนะ เคลื่อนไปเคลื่อนมา ผมลองไปถามบริษัทที่เขารับทำรอกตัวนี้แล้ว ชุดหนึ่งประมาณ เจ็ดหมื่น บาท ซึ่งค่อนข้างแพง ถูกไหมครับ ถ้าเราติดไว้สามชุดก็โอ้โหปาไปเท่าไหร่ละ ผมว่ามองเราได้ไม่คุ้มเสียอีกอย่างหนึ่ง ถ้ามันมีรอกเนี่ย มันจะเกะกะเวลาที่เราต้องการยิงแบบ tactical มันอาจจะปลอดภัยสำหรับยืนยิงอยู่กับที่ครับ แต่เนื่องด้วยเจตนาผมจะใช้ในการฝึกอบรมตำรวจทหารด้วยนะ แล้วก็อาสาสมัครต่างๆ หน่วยงานราชการ รวมถึงเอกชนพวกรปภพวก หน่วยงานอื่นๆที่มีความสนใจนะครับ รวมไปถึงนักกีฬา ไอ พี เอส ซี ที่สามารถจัด stage ยิงในนี้ได้นะ หลายๆอย่างบวกรวมกัน ผมจึงตัดเรื่องระบบรอกไปหมดเลย ใช้วิธีการเดินติดเป้าเหมือนกันนะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะ safe หนึ่งละ safe สองเราจะมีพื้นที่ไม่เกะกะสายรอกเป้าอะไรเงี้ย ปลอดภัยด้วยนะครับ หลังคานะครับที่กล่าวไว้เบื้องต้นเนี่ย ที่ผมจะไม่ใช้เป็นแผ่น อะไรนะ แผ่นแผ่นคอนกรีตนะครับ แผ่นพื้นอ่ะ อ่า ทีนี้ผมเปลี่ยนเป็นเจ้าตัวแผ่น Metal Sheet พี ยู Foam ถูกไหมฮะ ซึ่งเจ้าแผ่น Metal Sheet พี ยู Foam อ่ะมันจะกันกระสุนไม่ได้ เราก็จึงต้องมีแผ่นเขาเรียกว่ากันบินนะครับ ก็คือแผ่นไม้หรือแผ่นเหล็กเนี่ยมากั้นเป็นล็อกล็อกล็อกไว้ เวลาคนที่ยิงปืนไม่เป็นไม่ไม่มีความชำนาญมากพอ ถ้าเกิดเขาหันปืนลั่นไปเกินแนวเนี่ยมันจะได้ติดแผ่นเนี่ยไม่ทะลุหลังคาไปย้อยไปโดนบ้านใครนะครับ ซึ่งบ้านหลังที่อยู่ใกล้ที่สุดนะครับ จากตรงนี้ไปนะประมาณสามกิโล นะครับ สามกิโลครับ อ่า กระสุนปืนพกต่อยกับทะลุเนี่ยกระสุนปืนพกที่ทะลุสิ่งกีดขวางที่มีความหนาความแข็งแรงเนี่ยมันก็จะไปไม่ถึงนั่นหรอกไปอย่างดีไม่เกิน สองสามร้อยเมตรเดี๋ยวก็หล่นแล้วนะครับเพราะว่ามันหมดกำลังจากตรงนี้แล้วนั่นเองแต่ผมทำอะไรเห็นไหมผมทำให้มีมาตรฐาน บางที่นะผมไม่ขอ เอ่อไม่ขอเอ่ยแล้วกันผมไม่เห็นมาเนี่ยเขาใช้เป็นแผ่นกำแพงเหมือนกันครับกำแพงสำเร็จรูปแต่เขาใช้เป็นแผ่นเล็กๆอ่ะ อ่าซึ่งมันไม่ได้มีความแข็งแรงเท่านี้เลยนะ เออแล้วก็มีบางที่นะครับเขาใช้เป็นอิฐบล็อกด้วยซ้ำ นะอิฐบล็อกด้วยซ้ำผมก็มองว่าเฮ้ย เราอยู่เนี่ยเราต้องรับผิดชอบกับคนที่อยู่โดยรอบนะครับเพื่อความสบายใจของหลายๆคนรวมถึงตัวผมด้วยผมก็เลยยอมเพิ่มตังค์อีกประมาณ อืมสามถึงสี่เท่านะสั่งเจ้าตัวนี้มา material ตัวเนี้ยแพงมากนะครับแพงแพงมากนะถ้าเทียบกับก่อด้วยอิฐบล็อกก่อฉาบนะครับ อ่าโอเค ทีนี้ ตรงนี้อ่าเดี๋ยวผมเอามาให้ดูจะได้มองเห็นภาพ อืม นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นลาน นั่งเล่นอบรมอะไรก็ว่าโล่งๆนะแล้วก็มีหลังคาคลุมไปตัวนี้ก็จะเป็นห้องปิด นะ ฝั่งนี้ ก็จะมีโต๊ะวางยิงปืนลมยิงธนูนะครับ ฝั่งนี้ผมว่าอยากปลูกต้นไม้นะ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือตรงนี้ เห็นภาพไหมครับ ทีนี้ก็มาถามเรื่องต้องทำยังไงถึงจะเปิดสนามยิงปืนได้นะฮะ เวลา จะเปิดสนามยิงปืนเนี่ยสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยก็คือ ไปพูดคุยนะครับกับชาวบ้านก่อน นะว่าเราจะทำอะไร กับผู้นำชุมชนนะแล้วเขามีความคิดเห็นยังไง ถ้าเกิดมองดูแล้วว่าเขาจะต่อต้านแต่แรกเนี่ยเราอาจจะต้อง อไปหาที่เปิดใหม่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านมี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะครับพูดคุยกับชาวบ้านหรือคนในชุมชนไม่มีปัญหาเงี้ยและที่สำคัญหนึ่งถ้าเขาให้ถ้าเขา ยอมให้เราก่อสร้างแล้วก็เปิดใช้สนามยิงปืนเนี่ยเราต้องดูแลให้มีมาตรฐานนะครับถ้าเขาแจ้งเรามาว่าเฮ้ยพี่เสียงมันดังอะรบกวนผมอะเราต้องรีบแก้ไขเลยนะ มันจะจ่ายเพิ่มอีกเท่าไหร่เราต้องทำอย่าให้มีปัญหาเด็ดขาด เสียงเล็ดลอดออกไปข้างนอกเนี่ยเป็นไปได้ก็คืออย่าให้มี เราก็จะมีช่องไลน์กลุ่มให้เขาอ่าคนละแวกเนี่ยในหมู่นี้นะครับเขาอยู่ในไลน์นั้นแล้วก็มีอะไรที่มันเกิดประเด็นจากสนามเราอะให้เขาแจ้งมาทางไลน์เหมือนนิติบุคคลนะครับเราก็แก้ไขเขาเสียนะครับหรือเวลาที่เราต้องการฝึกนะครับฝึกพวกหน่วยงาน ทหารตำรวจหรือ หน่วยงานเอกชนอะไรก็ตามทีที่จะเป็นการใช้รถใช้ถนนบริเวณเนี้ยเข้าๆออกๆอะไรที่ค่อนข้างมากกว่าปกติอ่ะเราก็ต้องแจ้งเข้าไปในไลน์ว่ามันจะมีกิจกรรมอะไรเกิดขึ้นบ้างให้เขารับรู้ข้อมูลข่าวสารถูกไหมครับ และที่สำคัญเรื่องกองทุนหมู่บ้านเรื่องการสนับสนุนภายในหมู่บ้านอะไรพวกนี้ถ้าเราทำได้เราก็ควรทำนะครับช่วยเหลืออะไรเงี้ยอ่าเหมือนเหมือนประหนึ่งว่าท่านจะลงสมัครผู้เลือกผู้แทนแหละ <laughs> นึกออกไหม เออเพราะไม่อย่างนั้นไอ้สิ่งที่ท่านลงทุนมาเนี่ยถ้าเกิดมันมีปัญหานะ โอกาสที่จะดำเนินกิจการต่อไม่ได้สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเอาใจใส่ครับ มันเป็นจิตสำนึกด้วยนะ เป็นจิตสำนึกด้วย ซึ่งผมก็มีอยู่แล้วจิตสำนึกมีเต็มๆเลย ผมตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าเราเปิดมาเนี่ย ชาวบ้านที่นี่จะไม่เดือดร้อนนะครับ ผมจึงเลือกที่จะทำตัวนี้ นะ อ่าโอเค ทีนี้นะครับ เดี๋ยวใครมีข้อแนะนำยังไงเรื่องระบบการไหลของอากาศอะไรพวกนี้ นะช่วยแนะนำผมหน่อยนะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้ด้านวิศวกรรมนะครับ เผื่อจะมีอะไรที่มันดีและประหยัดเนี่ย จะได้ นำไปเลือกปฏิบัติ แล้วขอบคุณมากนะครับ ใครมีข้อแนะนำยังไงก็ บอกผมได้นะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะในคลิปหน้าหลังจากสร้างเสร็จแล้วหรือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยผมจะมาสรุปเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็หน่วยงานที่เราต้องไปติดต่อว่าเราต้องไปติดต่อใครบ้างทำอะไรบ้าง เช่นจะไปจดจัดตั้งสมาคมหรือชมรมเหมือนการท่องเที่ยวและกีฬา นะครับ แล้วก็เรื่องการ คัดสรรหาสมาชิกชมรมหรือสมาคมเพื่อนำรายชื่อและเอกสารส่วนตัวเขาเนี่ยไปจดจัดตั้ง การขอก่อสร้างขออนุญาตก่อสร้างตามแปลนอะไรก็ตามทีนะฮะอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะมาพูดอาทิตย์อาทิตย์หน้าแล้วกัน เพราะว่า วันนี้เวลาก็ค่อนข้างจำกัดนะครับสำหรับวันนี้ขอจบวันนี้ Bee Gun Bomb สวัสดีครับบาย